สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยโคบาลเมืองร้อยเกิด Official นะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับ สินค้าการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการส่งออกหรือนำเข้านะครับไม่โดยเฉพาะในเรื่องของ นโยบายของภาครัฐเกี่ยวกับการ สกัดกั้นเกี่ยวกับเนื้อเถื่อนนะครับ ซึ่งผมพยายามติดตามเรื่อยๆมานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวนะครับ วันนี้ผมจะมาดูข่าวนะครับ เป็นข่าวจากไทยรัฐนะครับ ก็คือคุณธรรมนัสนะครับ หรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ รับฟังข้อมูลสินค้าเกษตรด่านแม่สอดนะครับ เล็ง ร่วมมือ กับเมียนมาแก้ไขปัญหาเนื้อเถื่อนนะครับ ซึ่งตามที่คลิปที่ผ่านมานั้นโคบานได้ ทำคลิปขึ้นนะครับ จากการที่มีการประกาศนะครับ สงครามกับเนื้อเถื่อนนะครับ โดยมีการสกัดกั้นเกี่ยวกับเนื้อเถื่อนนะครับ ผลจากการที่เรามีมาตรการเหล่านั้นนะครับ ก็จะทำให้เนื้อเถื่อนยิ่งมากขึ้นนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเราพยายามที่จะสกัดกั้นแล้วนะครับ ก็คือเขามองว่าตรงบริเวณจุดสกัดกั้นตามชายแดนต่างๆ ยิ่งเราสกัดกั้นในทางหลักนั้นนะครับ โดยเฉพาะทางระหว่าง โดยจังหวัดตากนะครับ ประเทศเมียนมานะครับ มีเส้นทางธรรมชาติที่กว้าง ใหญ่ไพศาลนะครับ ถึง 500 กว่ากิโลเมตรนะครับทำให้มีการลักลอบนำเนื้อเถื่อนนะครับ คือไม่นำเข้าสู่ด่านมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยที่เล็ดลอดตามช่องทางธรรมชาติ ครับจากที่ ได้มีการประกาศสงครามนะครับ เกี่ยวกับสินค้าการเกษตรเถื่อนนั้นก็จะทำให้สินค้าอื่นๆนะครับ มีการนำเข้าโดยการลักลอบนำเข้ามากยิ่งขึ้นนะครับ จากประเทศเมียนมา โดยเฉพาะนะครับโดยที่สินค้าประเภทอย่างอื่นด้วยนะครับ ไม่ใช่เนื้ออย่างเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านพืชประมง แล้วก็ปศุสัตว์นะครับ ก็จะมี สินค้านั้นลักลอบนำเข้ามามากยิ่งขึ้นนะครับ จากการรายงานเขาว่าอย่างนั้น พื้นที่จังหวัดตากนั้นนะครับ เป็นพื้นที่ที่ ติดกับชายแดนระหว่างไทยกับพม่านะครับ ระยะทาง แถวตะเข็บชายแดนนี้ค่อนข้างที่จะกว้างเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งมีระยะทางประมาณ 533 กิโลเมตรนะครับ จึงทำให้มีการ ลักลอบนำเข้าสินค้าทาง ช่องทางธรรมชาติได้ง่ายนะครับ โดยที่ ชาวบ้านนะครับเพื่อนบ้านของเราคือประเทศเมียนมานะครับ ก็คือมีการปลูกนะครับ สินค้าการเกษตรไม่ว่าจะเป็นส่วนของพืชผักพืชไร่อะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีการลักลอบมากยิ่งขึ้น ลักลอบนำเข้ามากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่า เรามีมาตรการนะครับที่ประกาศนะครับสินค้าเถื่อนทางด้านการเกษตรนะครับ ตามตะเข็บชายแดนนั้นคือ มีความง่ายนะครับ ก็คือบางทีเขาไม่กล้าที่จะเข้าด่านโดยตรงนะครับเขาก็จะลักลอบ ตามตะเข็บชายแดนเข้าสู่เส้นทางธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมขอดูข้อมูลก่อนนะครับ อ๋อ มีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ รับผิดชอบการปฏิบัติงาน 3 ด่านประกอบด้วยด่านกักกันสัตว์จังหวัดตากนะครับ ด่าน ตรวจพืชแม่สอดนะครับ และด่านตรวจประมงตากนะครับดำเนินการตรวจสอบควบคุมสินค้าเคลื่อนย้ายสินค้าอย่างเข้มงวดนะครับ แล้วก็มีการป้องกันการลักลอบนำเข้า แล้วก็ส่งสินค้านะครับทำให้ เขาเรียกว่าไงล่ะ คือบางทีชาวบ้านเนี่ยคือไม่กล้าที่จะ เนื่องจากกลัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลัวการโดนจับอะไรต่างๆ ก็จะใช้วิธีการ ลักลอบนำเข้าแทนที่จะส่งเข้าไปยัง ด่านต่างๆ ดังนั้นแล้วนะครับ เมื่อวิเคราะห์ถึง การจัดการด้านปัญหาการลักลอบสินค้าการเกษตรเข้ามาในยังราชอาณาจักรนะครับ โดยเฉพาะ โคนะครับ เนื้อนะครับ หรือ สินค้าอื่นๆนะครับ โดยเฉพาะ สัตว์เลี้ยงประเภทโคหรือกระบืออะไรต่างๆนะครับ ถ้ามีการลักลอบนำเข้านะครับ ถ้าเป็นโรคนั้นก็จะส่งผลเสียหายต่อประเทศของเรา โดยเฉพาะเกษตรกรผู้ทำการปศุสัตว์ผู้เลี้ยงวัวนะครับ เลี้ยงแพะเลี้ยง สัตว์ชนิดอื่นนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ รัฐบาลก็จะมีนโยบายเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าขอความร่วมมือกับทางรัฐบาลพม่านะครับ ในการที่จะให้ความร่วมมือให้นำสินค้าเหล่านั้นนะครับ ให้ผ่านมาตรฐานก่อนที่จะเข้าไทยนะครับ ปกติแล้วนะครับ ไทยนี้นำเข้าสินค้านะครับ มีหลากหลายชนิดนะครับ จากประเทศเมียนมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้านำเข้าที่สำคัญเมล็ดข้าวพันธุ์ข้าวโพดนะครับ แป้งข้าวเจ้านะครับแป้งข้าวกล้อง เมล็ดพันธุ์อะไรต่างๆแอปเปิลนะครับ มีมูลค่าสูงเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ สินค้าทางปศุสัตว์นะครับ โดยเฉพาะโคนะครับ มีมูลค่าถึง 2,316 ล้านบาทนะครับ สินค้าอย่างอื่นก็จะมีสินค้าทางประมงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหอยแครงนะครับ หรือกุ้ง หรือสัตว์อื่นๆนะครับ ซึ่งมีมูลค่าที่ค่อนข้างไม่แพ้กันเลยนะครับ ก็เยอะเหมือนกัน เห็นไหมล่ะครับว่าถ้าเราเป็นการประกาศสงครามเลยนะครับ โดยคนที่อยู่ ประชาชนของประเทศเมียนมาเนี่ยครับก็ คล้ายๆเป็นเพื่อนบ้านกับไทยอยู่แล้วนะครับ อยู่แบบวิถีชาวบ้านนะครับ ดังนั้นแล้วในการที่จะให้เขาทำให้ถูกต้องนั้นครับ ต้องใช้ความร่วมมือจากรัฐบาลของประเทศเมียนมาเองด้วยนะครับ สำหรับแล้วสรุปประเด็นนะครับ วันนี้รัฐบาลนะครับก็เลย มีนโยบายนะครับ ที่จะ พยายามที่จะคุยนะครับ เกี่ยวคุยกับ ประเทศหรือขอความร่วมมือกับประเทศเมียนมานะครับ ในการแก้ไขปัญหาเนื้อเถื่อน หรือการนำเข้าโคเถื่อน หรือสินค้าการเกษตรอื่นๆ จากการที่ประกาศสงครามแล้วนั้นได้รับผลกระทบอย่างมากเหมือนกันนะครับ ดังนั้นแล้วเราควรที่จะมีการ เขาเรียกว่าการพูดคุยนะครับ การสื่อสารกับรัฐบาลประเทศเมียนมานะครับ ให้กำชับในเรื่องความเป็นมาตรฐานนะครับ ว่าก่อนที่จะส่งสินค้าออกจากประเทศของตนนะครับ ไปยังประเทศเพื่อนบ้านนั้นควรจะมีมาตรการอย่างเข้มงวดเช่นกันนะครับ จึงจะทำให้สินค้าการเกษตรของเรานะครับ เป็นสินค้าที่มีความปลอดภัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโคเนื้อนะครับ เนื้อสัตว์อะไรต่างๆ ตลอดจนนะครับสิ่งอื่นๆนะครับ สินค้าประมงหรือสินค้าการเกษตรอื่นๆ ก็ควรที่จะเข้ามาสู่ระบบนะครับ ถ้าออกนอกระบบแล้วนั้นปัญหาอาจจะตามมาได้นะครับ โดยเฉพาะโคนะครับ กระบืออะไรต่างๆ แพะนะครับ ซึ่งถ้ามีโรคแล้วนะครับ ก็อาจจะมาระบาดที่ประเทศไทยตามที่ผมได้ทำคลิปที่ผ่านมาแล้วนะครับ สำหรับวันนี้โคบาลเมืองร้อยเกิน Official นะครับ ขอนำเสนอ แล้วก็เล่าสู่กันฟังเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ